ปัญหาการว่างงานของบัณฑิตไทย เป็นความท้าทายสำคัญที่สะท้อนถึงช่องว่าง หรือ mismatch ระหว่างการศึกษาและความต้องการของตลาดแรงงานในปัจจุบัน ปัญหานี้มีสาเหตุหลักจากอะไร เริ่มตั้งแต่การขาดการแนะแนวอาชีพที่เหมาะสมจากสถาบันการศึกษา หลักสูตรที่ล้าสมัย ไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลง และบัณฑิตยังขาดทักษะสำคัญ ทั้ง soft skills และทักษะดิจิทัล ที่ตลาดยุคใหม่ต้องการอย่างมาก ประกอบกับการแข่งขันที่สูง และภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ผลกระทบที่ตามมานั้นรุนแรง ทั้งต่อตัวบัณฑิต ครอบครัว และสังคม ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ และอาจเกิดภาวะสมองไหล เมื่อคนเก่งตัดสินใจไปทำงานที่ต่างประเทศแทน แล้วเราจะเชื่อมช่องว่างนี้ได้อย่างไร งานวิจัยนี้ได้นำเสนอ หก แนวทางสำคัญ เพื่อแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืน หนึ่ง Job Matching Program สร้างแพลตฟอร์ม จับคู่บัณฑิตกับองค์กรที่ต้องการอย่างตรงจุด สอง Gig Economy for Graduates ส่งเสริมการทำงานอิสระ และแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์ สาม Upskill and Reskill on Demand พัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่ตลาดต้องการอย่างรวดเร็ว ผ่านคอร์สเรียนระยะสั้น สี่ Young Entrepreneur Program สนับสนุนบัณฑิตให้สร้างธุรกิจสตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี ของตัวเอง ห้า Work Study Program ส่งเสริมให้นักศึกษาทำงานจริง พร้อมรับค่าตอบแทน ควบคู่กับการเรียน เพื่อสั่งสมประสบการณ์และรายได้ไปพร้อมกัน และสุดท้าย Career Clinic จัดตั้งศูนย์แนะแนว และฝึกทักษะการสมัครงานที่ครบวงจร การแก้ปัญหานี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งระดับบุคคล สถานศึกษา ภาครัฐ และเอกชน เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับบัณฑิตไทยทุกคน